ยินดีต้อนรับ
ที่จริงแจ็คแจ็ค
อาหลีเฮีย
สู่ ROV
มือหีแจ็คหน้าหีแล้วอย่าง
อาหลีเฮียอาหลีเฮีย บอกเลยยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ทาร่าระเบิดอีกแล้วมึงรอดูเลยว่าทาร่าร้านรัวๆ
ก็ดีดีนะ
เนี่ยกูอยากเล่นแก๊กแบบว่าแก๊ก damage เวทว่ะ ไม่ให้
กลับเลย
จะมาฟาร์มอย่างนั้นเหรอ กูดึงอีกตัวแค่นั้นเลย น้อยสุด ว้าวสุด
สวัสดีครับ
ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษครับ เออ เดี๋ยวพี่จะเป็นแก๊กมือผีนะน้องน้องดูครับน้องดู
รวมตัว
เบิ่งไว้น้องเบิ่งไว้นี่ ไม่เอาตัวนี้ดิ เดินบังทำไมอ่ะขอยานะครับผมขอบคุณครับ เกมนี้ออกอะไรดี
พูดถึงนะ
หนึ่ง
skill สอง ยังไม่พร้อม
มากลางได้ไหมกลางมีประเด็นแน่ๆเอ้ยนี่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  ดูกูดูกูดูกูดู
รวมตัว
เอามันเลยก็ได้เดี๋ยวรอครูค่อย กูดึงเลยดีกว่า
โอ้
ก็แบบว่าจะรอให้มันแบบ flicker นู่นนี่นั่นฮะแต่แบบโดน burst ไวมาก
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ขอยาได้ไหมขอขอไปเก็บยาก่อน จบบนนะเออลืมบอกเพื่อนนะจบบนนะฉีบันไลลืมบอก
อันนี้จุ๊บเหม่งได้นะ
Dragon and Slayer have appeared.
เห็นบอนนี่ปะ เห็นบอนนี่ปะวิบอนนี่ flicker อ่า flicker อย่างงี้ก็เสร็จกูดิ
สวัสดีครับ
อย่างงี้ไม่ได้นะบอกเลย อ่าเรียบร้อย
แล้วบูกูบินแล้วฟินมาบูมันดีกว่า
บูบินมันก็เข้าบูมันดิเข้าบูมันดิเข้าบูมันครับ
ดู buff ฟ้าศัตรู
เห็นไหมเห็นไหมเห็นมันไหมเห็นมันไหมเห็นไหม โอ้ mage กูรีบ skill เกินไปว่ะ mage กูไม่ใจเย็นเลย กูหน้าตาดึงไม่โดนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นายต้องร้อนเลยแน่ๆเลย
อ้าวชิบหายเพื่อนกูโดนล็อกขาบันไลดอง
สวยแล้วเป็นไรแล้วกู
นี่ไง
<laughs>
An ally has been defeated.
นึกว่ามันจะโยนหนึ่งโยนสองมา
รวมตัวเลือดของฉันเหลือน้อย
ก่อนเลยไอ้เหี้ย
ไม่จริง timing บนนะนาคอส timing บนนะเพื่อนระวังด้วย ไปช่วยคาเรีย
รวมตัว
ถึงนะพิน
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ไปไหน
An enemy has been
ไม่อยากจะ
โจ๊กกลับ
defeated.
เชื่อ
มาโจ๊กมีของนะโจ๊กมี skill
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
An
ย่านะ
ถูกโจมตี
ally has been defeated.
อันเอาสุดเกินเว้ย
An enemy has been defeated.
อืม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ้าว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูก็ดูดบอนนี่เพื่อนบวกตรงข้างหน้าอยู่บอนนี่จะตายแล้วบักเค
ไม่มีอ่ะ ไม่มี
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
You have defeated an enemy.
ฮะกูได้คิวได้ยังไงก่อน damage เวโออย่างเยอะเอาคิวมาไว้ทำไมอ่ะที่กู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วันไหนอ่ะ อ้าวแล้วแล้วทำไง อ้าวแล้วหมอเขาไม่บ่นเนาะ
Your team has destroyed a tower.
มึงกลับมาดิ
An enemy has been defeated.
กลับมาดิ
An ally has been defeated.
อ้าวเพื่อนเรียก
ขอโทษด้วย
อืมทำลายเพื่อน
โจมตีป้อมศัตรูเลย รวมตัวระวังพุ่มไม้ด้วย
โซ่สั้นอีกแล้วทำไมมันสั้นจังเลย จู่ยังยาวกว่าเลยขอพูดตรงๆโซ่โคตรสั้น อ้าว ขอโทษไม่รู้ว่าเพื่อนไม่เพื่อนไม่รู้ว่าเพื่อนจะแบบเดี๋ยวเข้าไป กลางวะ
ขอโทษด้วยใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
มีล้างนะ
รวมตัว skill item พร้อมแล้ว
มันอยู่ไบโอเลยวะเซไบโอ
รวมตัว
เนี่ยได้แล้วเนี่ย รอดูเลยโอเค
รวมตัว
รอนาคอส
Shut down.
มีคนฟาร์มแดงให้ด้วย ของแท้ปะล่ะ เอามาดิเพื่อนมาดิมานี่อาเมียทักทายหน่อยทักทายหน่อยสวัสดีจ้าสวัสดีนายสวัสดีสวัสดีสวัสดี เดี๋ยวสวัสดีสวัสดี เฮ้ยผีกูยืนหลุด
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
นี่บูนาคอสเดี๋ยวรอเลย
รวมตัว
สะใจเว้ยเฮ้ยเหมือนกูเล่นป่าแล้วกูโดนแก่นแกล้งแบบนี้
เอ้ยกูถึงกลาง
นี่ คิดมึงอยากเข้ามานักหนาก็เลยจัดให้อ้าว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กลับบ้านก่อน กลับไปเล่นเดี๋ยว
Onslaught.
ขอทีนึง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
กูตายนะน่าจะส่งตายถ้าเกิดกูเอามา แต่กูจะเอามาแค่นั้นแหละ
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
โอ้คีบไม่เข้ามีนาคอสเดี๋ยวนาคอสมันมาตีคีบ
Your team
วิมันมันไม่ตีคีบมันตีคนเลยอ่ะโอ้โหปอะไรแล้ว
ally has been defeated.
ทิ้งเลยเพื่อนไวโอทิ้งเลยไวโอทิ้งเลย
ถอย
ลากก่อนลากก่อน
Enemy double
ไอ้เหี้ยคิดว่ามันจะมาหวดคีบเว้ยมันหวดคนเว้ยแหมฮาร่าอยู่พุ่มหน้าด้วย นี่ไง
Been defeated.
โทษทีพี่โปน้องไม่เป็นไรครับผีไม่เป็นไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำดีละ เล่นต่อไปเพื่อน
Tower has been destroyed.
วิ
โอ้ยเฮียนิดเดียว
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้ไกลไปปีนฮุกไปทำไมอ่ะ เต้งไวโออ่ะ นาคอสว่ะ
Enemy ultimate.
นาคอสน่าจะตีแดงไว้เอาเลือดตีแดงเอาเลือด แม่งไม่ตีว่ะไปเลย แต่มัน
รวมตัว
อืม
กูไม่ให้มึงรอด กูไม่ให้มึงรอด กู มึงทำฉี่เหรอตายใจอะ
ไอ้เหี้ยแค่
รัดเลย
สิบห้านะเอาดาร์กสิบห้า
ไม่ให้ จะมาดูบูทำไมเราโอ้ยตัวนี้ของพี่น้องป่าพี่นาคอสป่าพี่ครับ นาคอสเจอกูดึงจนแบบตะกอเน่าแล้ว
ดาร์กได้นะกัน
เอาละเดี๋ยวข้ามเออดาร์กก็ได้เอาดาร์กเอาดาร์กไปได้เลยเอาได้
โจมตี Dark Slayer
โอ้แต่กูต้องอยู่กับเพื่อนตรงนี้ก่อนวะ
เออกูอยู่ในตรงนั้นกูยิงหัว
ถอยไหมเพื่อนถอยไหมถอยไหม กูกดล้างให้เลยก็ได้
Dominating.
เพื่อนก็เกือบเดี้ยง กูก็เกือบด้อง
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับ
มานี่
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a
โจมตี
โดดเข้านะ
tower.
อ่าได้ได้ได้วิ
โดดเข้าแล้ว
In their tongue, he is Dovahkiin,
เอาตัวคนเดียวอีกแล้ว วันนี้นะฮอตเอ้ยรอบนี้ไม่โดนนายว่ะแต่เราก็จะดูดนาย
Dragonborn.
อะไรอ่ะ
อืม
ปล่อยมายัง
กูโดนขัด
นาย
นายเราขอโทษเราโดนขัด โดนขัด
ทำทำเหี้ยอะไรนาย
flicker ดูดโดนขัดเฉยเลยแบกเอ้ยเคต้องออกมาแล้วเคมันไปหามึงเต็มเลย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะถอย
วิ่งมาเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
ถอย
เหมือนไอ้คิวเลย
บัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
หมดเอาให้หมดกูดึงให้กูดึงให้
skill สองยังไม่พร้อม
ตรงนี้ตายเกิดอะ กูฆ่าโจ๊กยากจัดเลยเหี้ยแม่งแทบไม่แปะเหี้ยอะไรเลยอะ
เก็บ skill ไว้ให้มึงอ่ะ
แถมแปะแม่งมาไว
ป้อมเลนกลาง
โจ๊กตายเกิดมีเคียว
โอ้ยเมดไปนู้นเลยเหรอเมดมาดิ ไอ้อนาคตมานี่อนาคตมานี่มานี่บึ้มทันไหมเออเหยียบทันเหยียบทันเหยียบทัน
Defeated an enemy.
โจ๊กเกอร์ flicker ไปแล้วนะโจ๊กเกอร์ flicker ไปแล้ว
เคียวยังไม่ได้เหี้ย
แต่ว่าชี
An enemy has been defeated.
นี่อนาคตไม่ได้เล่นเลยเจอกูดึงอย่างเดียวเลย <laughs> สะใจว่ะอ้าวชิบหาย
Shut down.
โจ๊กเกอร์มีแปะแล้วนะไม่มี flicker นะโจ๊กเกอร์ไม่มี flicker แต่มีแปะและมีเคียวด้วยมันมีเคียวมีแปะ สวยเค โอ้โห your hero อ่ะ
เมื่อวาน
your hero อ่ะเพื่อน love วันนี้ห้าวิทันแหละ your hero อ่ะ <laughs> ดึงจนนาคอสไม่ได้เล่นน่ะ จากจากจากสกอร์แปดสองสวยๆตายทุกตัวตายทุกตัวกูเอาแม่งหมันไส้มันเอากู บอกแล้วอย่าให้พี่ได้จับแก๊กพี่ตึงแค่นั้นแหละ ส่วนร่วมไฟกูยี่สิบเจ็ด สะใจ